สวัสดีครับทุกคนพบกับสวนเกษตรครูนิคมชมสวนเอเดน 2 กำแพงเพชรนะครับ วันนี้ผมอยากจะแนะนำต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้นไม้ที่ เราคุ้นเคยกันดีสำหรับผู้ที่ชอบรับประทานขนมนะครับ เป็นขนมแบบโบราณนะครับ นี่คือต้นตาลครับ ต้นตาลนะครับ ผมปลูกไว้ตอนนี้ก็เข้าปีที่2นะครับ ที่ผมเอามาปลูกไว้นะครับ เป็นต้นตาลนะครับ เป็นตาลตะโนดนะครับเนี่ยผมจะปลูกเป็นแนวริมรั้วนะครับ ปลูกเป็นแถวนะครับ ระหว่างที่ติดต่อกับเขตของ เจ้าที่ของที่ของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ก็คือ เป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างหายากแล้วไม่ค่อยมีคนที่จะปลูกกันนะครับ เพราะว่ามันมีหนามนะครับ แล้วก็การเก็บเกี่ยวของมันเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่ามันสูงนะครับ แต่ผมปลูกเอาไว้นะครับ เพราะว่าเป็นการอนุรักษ์อย่างหนึ่ง เพราะว่า ต้นตาลเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ก็มีแต่คนไปทำอย่างอื่นกันนะครับ ก็ไม่เห็นถึงต้นไม้เก่าๆ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันมีอายุได้ถึง 500 ปีนะครับ จากที่เคยศึกษามานะครับ เนี่ยผมก็ปลูกเอาไว้เป็นไม้ยืนต้นอีกต้นหนึ่งเพราะมันมีประโยชน์นะครับ สามารถไปทำขนมได้ด้วยนะครับ อร่อยเลยทีเดียวนะครับ ผลอ่อนก็ทำมาเป็น มันรับประทานได้นะครับ อร่อยเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็ปลูกเอาไว้นะครับ ติดสวนนะครับ เป็นอีกต้นหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ ที่ ใครสนใจที่ชอบปลูกต้นไม้ก็เอาไปปลูกได้นะครับ ตาลตะโนดนะครับ สวัสดีครับ